أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรฺ อิบนิ กะษีรฺพี่น้องครับในตอนที่แล้วนะครับ นะก็เอาเอารายงานจากท่านจาบิดมานะครับบอกว่าอะไรครั้งหนึ่ง นะขอต่อเลยแล้วกันนะครับเพื่ออะไรมันจะได้ เอ่อเรียกว่าอะไรกระชับหน่อยนะครับเพราะว่า สองสามตอนที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงอะไรสาเหตุของการประทานอายะที่บอกว่าฟะไอนามาตุวัลลูฟะซัมมะวัจฮุลลอฮ์นะครับอายะนี้อายะเดียวเลยนะครับแต่มีสายรายงานที่มามีหลายสายรายงานที่มาบอกเล่าถึงอะไรซะบับนุซูลนะครับสาเหตุของการประทานอายะนี้ลงมานะครับนะในตอนที่แล้วเนี่ยมันอธิบายไม่หมดเวลาหมดก่อนนะครับก็ขออนุญาตมาอธิบายซ้ำอีกนิดหนึ่งนะครับที่บอกว่าอะไรท่านญาบิดเนี่ยบอกว่าอะไรพวกเราเนี่ย เดินทางไปกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสร็จแล้วมันยังไงล่ะ มันมืด นะในตอนกลางคืนแล้วมันมืดมันมองไม่รู้แล้วแล้วก็อะไรมันมีเมฆมาบังอีกไม่ใช่มืดเปล่าๆมีเมฆมาบังมองไม่เห็นดาว นะครับที่อะไรที่เราจะพอจะกำหนดทิศทางอะไรได้เนี่ยมองไม่เห็นเลยเมื่อมองไม่เห็นแล้วก็ต่างก็ฝ่ายเราซอฮาบะห์ก็ขัดแย้งกัน นะครับเราซอฮาบะห์ก็ขัดแย้งกันว่าอิกบิลัตอีกคนบอกว่าทางนู้นอีกคนบอกว่าทางนี้นะครับแล้วยังไงล่ะต่างฝ่ายก็ต่างหันหน้าไปตามทางที่ตัวเองคิดว่าถูก นะ ต่างฝ่ายต่างหันละหมาดหันหน้าไปทางที่ตัวเองคิดว่าถูกต้อง นะครับจนกระทั่งอะไรนะ จนกระทั่งสว่างอะแหละ นะครับนะ ฟะศ็อลลากุลุนาวะญะอะละอะฮะดุนา ยุคัตตุบัยนะยะดัยฮิลินะละมะอัมกินะตุนาลินะละมะอัมกินะตะนานะแล้วก็มีบางคนเนี่ยนะครับก็อะไรก็ขีดเส้นไว้ นะคือไม่ได้ขีดทุกคนหรอกแต่บางคนขีดเส้นไว้ให้รู้ว่าอะไรว่าเมื่อตอนกลางคืนเนี่ยละหมาดหันหน้าไปทางไหนขีดเส้นไว้กลัวจะจำไม่ได้มันมืดขนาดนั้นนะพี่น้องคิดดูแล้วกันคือจำทิศจำทางอะไรไม่มีอะไรจะมาสังเกตเลยพี่น้อง นะไอเราเนี่ยอาจจะไม่ชินเราคนไทยอะนะเราก็อาจจะมองไปทางนู้นเห็นต้นไม้ต้นนี้อ่ะต้นนี้มันต้นอะไรต้นใหญ่แค่ไหนเราก็อาจจะเอาต้นไม้นี่เป็นหลักได้ว่าเอาตอนเราละหมาดเราหันหน้าไปทางต้นไม้ต้นนี้นะแต่ในทะเลทรายเนี่ยมันหันไปทิศไหน มันเหมือนกันหมด นะเหมือนเราอยู่ในทะเลนะออกไปลอยลำอยู่กลางทะเลเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเหมือนกันหมด มีแต่น้ำกับฟ้า แต่พวกเขาอยู่ในทะเลทรายก็คือมีแต่ทรายกับฟ้าเหมือนกันเมื่อหันไปทางไหนก็ไม่รู้ก็ก็มีบางคนก็ก็ขีดทำเครื่องหมายไว้บนบนพื้นทรายน่ะว่าอะไรฉันละหมาดหันหน้าไปทางนี้กิบลัตของฉันไปทางนี้นะ นะครับแต่บางคนก็ไม่ได้ขีดอ่าบางคนขีดบางคนไม่ขีดเสร็จแล้วยังไงล่ะ นะครับส่วนกระทั่งอะไร ฟาซอลลูลิก็เอ่อนะ ก็ก็ทำการละหมาดไป เอ่อหลังจากนั้นนะครับ อยู่คอติอุบัยเนี่ยได้ลีนะละมาอัมกินะตุนาฟาซาการุนาซาลิกะลินนบี หลังจากนั้นเราก็เอาเรื่องเนี่ยมาบอกกับนบี ฟะลัมยะมุรุนาบิลอิอาดะห์นี่แหละนี่คือหลักฐานที่บอกว่าอะไรการละหมาดที่ว่าต่างฝ่ายต่างละหมาดต่างฝ่ายหันหน้าไปคนละทางสองทางเนี่ยหันไปไม่ตรงเพราะว่าถ้ามันหันไปคนละทางมันจะมีคนเดียวเท่านั้นแหละที่ตรงกิบลัต อยู่ทางเดียวที่นั้นแหละที่มันตรงกิบลัตไอ้ทางอื่นที่มันไม่ตรงก็คือไม่ตรงใช้ไม่ได้ นะครับแต่ท่านนบีนั้นไม่ได้ใช้ให้เราละหมาดใหม่ นี่คือหลักฐานว่าละหมาดใช้ได้ไหมใช้ได้ทำไมล่ะก็นบีไม่ได้ใช้ให้ละหมาดใหม่ไง ทุกกลับมาแล้วก็มาเล่าให้นบีฟังว่าอะไรเนี่ยต่างฝ่ายต่างละหมาดไปหันหน้าต่างคนต่างหันไปไม่รู้ละหันมั่วกันไปหมดเลย นะนบีก็ไม่ได้ใช้ให้ละหมาดใหม่ เพราะฉะนั้นเมื่อนบีไม่ได้ใช้ให้ละหมาดใหม่ก็แสดงว่าอะไรไอ้ละหมาดที่ผ่านมาแล้วนะมันอะไรมันใช้ได้ นะครับนี่ก็อีกรายงานหนึ่ง วะกอละกอดอุจซิอัตศอลาทุกุมแล้วนบีก็บอกว่าอะไรละหมาดของพวกเท่าเจ้าทั้งหลายนั้นมันอะไรมันใช้ได้แล้วมันถูกตอบแทนแล้วมันได้รางวัลแล้วนบีบอกอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับอ้าวมาดูอีกรายงานต่อมานะครับจากท่านอิบนุอับบาสนะครับอานิบนีอับบาซินอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบะอะซะซะรียะตัน ฟะคอซัตฮุดดะบาบะเนี่ยอันนี้คล้ายๆกับหะดีษที่แล้ว นะครับบอกว่าอันนี้แต่รายนี้เป็นรายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสพี่น้องครับหะดีษเนี่ยบางครั้งเนี่ยเนื้อหามันคล้ายกันแต่คนรายงานคนละคนกัน นะหะดีษก่อนหน้านี้คือท่านจาบิรเนี่ยหะดีษนี้บอกว่าท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสเป็นผู้รายงานก็แสดงว่าอะไรหะดีษเนี่ยมันมีความแข็งแรงเพราะว่าอะไรซอฮาบะห์หลายๆท่านรายงานไป ในทางเดียวกันหมดทางเดียวที่ว่าอะไร นะสรุปง่ายๆก็คืออะไรละหมาดไปโดยไม่แน่ใจว่ากิบลัตอยู่ไหนเสร็จแล้วนบีก็บอกว่าอะไรไม่ต้องละหมาดใช้ละหมาดไปแล้วก็แล้วกันไปละหมาดใช้ได้แล้วนะครับอ้าวเรามาดูถ้าท่านอิบนุอับบาสบอกว่าแท้จริงท่านนบีนั้นได้ส่งกองทหารออกไป ฟาคอฟาคอซัตฮุมฟาคอซัตฮุมตอบาบะและความมืดที่มันมืดจนกระทั่งไม่รู้ว่าอะไร ไม่รู้ว่าข้างเหนือข้างใต้เลยมืดตึ๊บไปหมดเลยเนี่ยมันประสบกับพวกเขา ดูดูนะคิดดูนะว่าอะไรเดินทางไปแล้วมันมืดจนไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางไหนมันมืดขนาดนั้นฟะลัมยะฮตะดูอิลัลกิบลาพวกเขาไม่ไม่รู้ว่ากิบลาเนี่ยหันไปทางไหนฟะซอลลูลิกอยริลกิบลาและพวกเขานี่ชัดเจนไหมเขาละหมาดโดยที่อะไร หันไปคนละทางกับกิบลัตหันไปไม่ตรงกับกิบลัต นะครับซุมมัสตาบานะละฮุมบะดะตุลูอิชัมส์นะครับเสร็จแล้ว ความก็มาปรากฏชัดตอนไหนตอนที่ดวงอาทิตย์มันขึ้นแล้วอันนะฮุมซอลลูลิกอยริลกิบลาว่าพวกเขานั้นละหมาดหันหน้าไปไม่ตรงกับกิบลัต ฟะลัมมาจาอูอิลัรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮัดดิซู ฮัดดะซูฮนะครับหลังจากอะไรหลังจากที่พวกเขานั้นกลับมาหานบี นะเมื่อออกไปเดินทางแล้วกลับมาหานบีก็มาเล่าเรื่องนี้ให้นบีฟัง ฟาอันซะลัลลอฮุฮาซิฮิลอายะห์อัลลอฮ์ก็ทรงประทานอายะห์นี้ลงมาวะลิลลาฮิลมัชริกวัลมักริบฟะไอนะมาตุวัลลูฟะซัมมะวะจฮุลลอฮ์วะฮาซิฮิวะฮาซิฮิลอาซานีดฟีฮาดอฟุน นะครับแต่สุดท้ายแล้วอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าอะไรสายรายงานทั้งหมดที่เราได้ยินมา สามสี่ ริวายะห์เนี่ยนะครับมันมีอะไรมีเหตุดอฟุนทั้งหมดเลยแปลดอฟุนแปลว่าอะไรแปลว่ามันอ่อนหลักฐาน มีเรื่องนะแต่ละสายรายงานเนี่ยมันก็จะมีอะไรมีเหตุ ทำให้ให้หะดีษเนี่ยมันเป็นหะดีษดออีฟว่าง่ายๆนะครับอ้าวแล้วดออีฟแล้วยังไงวะละอัลละฮูยะชุดตุบะตุฮาบะดอแต่อิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าหวังว่า ไอ้สายรายงานที่มันอ่อนๆนี่แหละแต่มันรวมๆกันแล้วนะมันรายงานไม่ค่อยเหมือนกัน นะครับนะบางรายงานก็บอกว่านบีไปด้วยบางรายงานก็บอกว่าไปแล้วกลับมาบอกนบีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งมันไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่แต่มันไปใน ทิศทางเดียวกันมันไม่ได้แย้งกันท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็บอกว่าก็หวังว่าไอการรายงานมีหลายๆสายรายงานแต่ที่อาจจะมีอ่อนบ้างอะไรบ้างที่มันไม่ได้อ่อนเหมือนกันไปหมดนะบางบางที่บางหะดีษอ่อนเรื่องนี้บางหะดีษออกอีกประเด็นหนึ่งบางหะดีษ ก็ไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าก็มันจะช่วยกันให้มันให้มันแข็งแรงขึ้นมาคือมันจะมีน้ำหนักขึ้นมาได้ นะครับเพราะว่าอะไรเราซอฮาบะห์รายงานมาหลายสายจริงๆนะครับเนี่ยวะละอัลละฮูยะชุดดุบะดุฮาบะดอวะอัมมาอิอาดะตุศศอลาลิมันตะบัยนะละฮูคอตออูฮูฟะฟีฮากาลานิลิลอุลามะ ส่วนการที่บอกว่าอะไรจะต้องมาละหมาด ใหม่ นะสำหรับอะไรสำหรับคนที่ ละหมาดเห็น หันหน้าไปผิดกิบลาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบรรดานักวิชาการเนี่ย มีมีอยู่สองรายมีอยู่สองทัศนะ ก็คือไอ้บอกว่าต้องกับไม่ต้องนั่นแหละสองทัศนะนี่ในที่นี้ก็คือบอกว่าต้องละหมาดใช้นะ รู้ว่าตะกี้นี่ละหมาดผิดก็ต้องละหมาดใหม่ อีกฝั่งนึงบอกว่าอะไรไม่ต้องนะละหมาดผิดก็ผิดไปแล้วถือว่าละหมาดอ่ะใช้ได้แล้วแต่ถ้าจะละหมาดใหม่เวลาต่อไปหันให้มันถูกเท่านั้นเองวะฮาดาดะลาอิลุอะลาอาดามิลกอฎอนะครับและหะดีษทั้งหมดที่ท่านอิบนุกะซีรนำมาเนี่ยมันเป็นนะครับหลักฐานที่บอกว่าอะไรไม่ต้องละหมาดใช้ใหม่ นะละหมาดแล้วก็แล้วกันไปถือว่าใช้ได้หมดแล้วนะครับวัลลอฮุอะลัมนะเสร็จแล้วนี่คือมารยาทของบรรดาอุลามะนะครับเวลาจะฟัตวาเวลาจะตัดสินเรื่องหนึ่งเรื่องใดไปท่านก็จะเผื่อไว้เสมอว่าวัลลอฮุอะลัมนะครับว่าอัลลอฮ์ทรงรู้ดีถึงสิ่งที่มันถูกต้องคือบอกว่าคล้ายๆกับจะบอกว่านะถ้าฉันพูดผิดก็ไปตามอันที่ถูกซะนะ นะครับก็เท่านั้นเองนะครับนี่คือนี่คือบรรดาอุลามะนะครับไม่มีใครบอกว่าต้องตามฉันคนเดียวนะตามคนอื่นต่อลาละเหมือนกับอะไรเหมือนกับโต๊ะครูยุคนี้เปล่าแต่เขาจะบอกว่าอะไรถ้าฉันผิดก็ก็ไปตามคนอื่นก็ไม่เป็นไรวัลลอฮุอะลัมนะฉันคิดว่าอันนี้แหละถูกที่สุดแล้ว นะครับวะกอละอิบนุจารีด วะกอละอัลอาคารูนบันนุซิลัตฮาซิฮิลอายะบิซะบะบินนะญาชี เอาแล้วส่วนอีกอีกรายงานหนึ่งเกี่ยวกับหะดีษนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องกิบลัตแล้วบอกว่าอายะเนี่ยถูก นะครับถูกประทานลงมาเนี่ยด้วยกับสาเหตุของนายาชีนายาชีคือใครนายาชีคือกษัตริย์ของฮาบาชะนะครับซึ่งก็คือประเทศเอธิโอเปียณปัจจุบันนี้ นะอยู่ในทวีปแอฟริกา นะครับนายาชีเนี่ยเป็นอะไรเป็นกษัตริย์ที่อะไรทรง ทรงธรรมเขาเรียกนะทรงความยุติธรรมไม่ซอเลมใครไม่เอาเปรียบใครนะครับและสุดท้ายแล้วก็อะไรนายาชีเนี่ยมารับอิสลาม นะครับเป็นอะไรเป็นหลักมีหลักฐานนะครับเรื่องอะไรเรื่องละหมาดกอเอฟ นะถ้าพี่น้องศึกษาเคยศึกษาเรื่องอะไรเรื่องละหมาดกอเอฟที่บอกว่านบีเนี่ยเคยละหมาดกอเอฟให้กับนายาชีนะครับนะนายาชีที่เป็นเป็นกษัตริย์อยู่เมืองอะไรเมืองฮาบาชะแล้วก็เสียชีวิตลงในในในสภาพที่เป็นมุสลิมแต่อะไรแต่นะ แต่มีรายงานว่านะครับมีคำอธิบายว่าที่นบีละหมาดให้เนี่ยก็เพราะว่าอะไรไม่มีคนละหมาดให้เขาอ้าวเรามาดูอิหม่ามอิบนุกะซีรว่ายังไง นะครับบอกว่ามีรายงานจากท่านจาบิดบอกว่าอะไรจริงๆแล้วอายะเนี่ยถูกประทานลงมานะครับในในเรื่องของอะไรนายาชี นะในเรื่องของนายาชี นะครับที่มีหะดีษสายรายงานถึงท่านกอตาดะห์นะครับบอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮ์อันนะรอซูลุลลอฮ์อันนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละอินนะอะคอลละกุมกอดมาตะฟะศ็อลลูอะลัยนบีนั่งนั่งอยู่นบีก็บอกว่าอะไรแท้จริงพี่น้องของท่าน คนหนึ่งเนี่ยเขาได้เสียชีวิตลงแล้วก็จงละหมาดให้กับเขาก็คือละหมาดกอเอฟส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงพี่น้องครับเวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปแล้วเราจะมาคุยเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้จากลากันด้วยดุอานะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาอิลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.